สวัสดีครับ วันนี้เราไปไหนนะ
ไปลาวค่ะ
ยังเมาขี้ตาเลยครับ
ยังอยู่รังสิตอยู่เลย
ทริปนี้ เราใส่คันนี้ไปครับ
อยู่ก่อนเราใช่ปะ
สวัสดีเป็นทางการอีกทีครับ
คิวก่อน
อ๋อขอโทษขอโทษ
เราไปไหนกันเนี่ยครับวันนี้
เราจะเดินทางไปหนองคายกันค่ะมุ่งหมายแรก แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปเวียงจันทน์นอนที่เวียงจันทน์หนึ่งคืน นอนที่วังเวียงสองคืน แล้วก็กลับมาโคราชคลิปเรามีเท่านี้แหละค่ะ detail มีแค่นี้แหละ รู้แค่นี้พอ
ขับไปถึงที่พักแล้วก็นอน
ถูก
แวบ
เราจะใช้ชีวิตอยู่บนรถอย่างเดียว
ใช่ครับส่วนมากอยู่เหรอ เมื่อเช้ายังเมาขี้ตาย <laughs> สวัสดีกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มาเดี๋ยวหน้าสวยแล้วค่ะ
ผู้ร่วมทีมทั้งหมดกี่คนเอ่ยวันนี้
เจ็ดค่ะ
คนละขับเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ไม่รู้จะพูดอะไร
อยู่ในกองหมดปะ
<laughs> พี่อีกสองคนไปห้องน้ำเฮ้ยไปเลยพี่
ไปเซเว่น
ไปเลย
ที่วนเวียนอยู่ที่ห้องน้ำเนี่ย
เออ
ไม่จบไม่สิ้น
ตอนนี้รอกาแฟเหรอครับ นี่ครับณเดชน์
เด้
คุกกี้
ขับง่ายมาก
คนละขับของเราครับ
ไม่เชื่อลง YouTube ด้วยนะ
<laughs>
จำได้หรอดิ
ทำเป็นปะวะ
ตอนนี้เรามาถึงหนองคายกันแล้วครับ แต่ไม่ทันไรครับ จ้วงกันไปเกือบหมดแล้วครับ
นำทัพโดยใคร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน แดงแหนมเนืองครับผมเป็นร้านดังของที่นี่ นำทัพโดยเจ๊หนูนาครับผม
เสื้อเหลืองครับ
คนนี้ครับ แดกยังไม่หยุดเลยครับ <laughs> ไม่ใช่
ฉายาเจ้ เจ้จะกินเป็นคนแรก และจกเป็นคนสุดท้าย
เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปด่านครับ ข้ามฝั่งแล้ว เพราะเดี๋ยวจะข้ามไม่ทันแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ชายแดนค่ะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
แป๊บ
เป็นเนาะ
ด่านตรวจคนเข้าเมือง
ใช่
ต้องหันไปทางนี้นะสิ เราจะไปทำเรื่องกัน
ร้อน
จะได้ข้ามชายแดน ก่อนที่ด่านจะปิด ไปเร็ว
เออ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เขียนใบตรวจคนเข้าเมืองค่ะ แล้วก็เตรียมตัว
เขียนให้ไหม
เขียนของ
ของรถด้วย
กำลังทำเรื่องอยู่วุ่นวายนิดหน่อย เพราะว่าเราต้องทำเรื่องทั้งรถ แล้วก็ทำเรื่องทั้งคน แล้วก็ไปยื่นพร้อมกันครับ เดี๋ยวพอผ่านตรงนี้เป็นด่านออกนอกประเทศของประเทศไทย แล้วก็ตรงนู้น คือด่านเข้าประเทศของประเทศลาวครับ แต่ตอนนี้เพื่อนกำลังไปทำเรื่อง อยู่ครับ เราแค่กรอกเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาไปยื่น กำลังจะเข้าลาวแล้ว อีกนิดนึง เกือบแล้ว ตอนนี้พะรอไปผ่านด่านเข้าลาวแล้ว ที่พักเราชื่ออะไรนะ
เวียนเทียนสตาร์เวียงจันทร์สตาร์
ตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทน์สตาร์ครับ
เราใช้เวลาการเดินทางตั้งแต่ตีสี่ปัจจุบันหนึ่งทุ่ม เกือบครึ่งแล้วค่ะเราเพิ่งถึงที่พัก
เพิ่งเข้ามาได้
เราผ่านอะไรมาบ้างจริงเราต้องสตรองมาก
ดูสภาพหน้าของแต่ละคน
เฮ้ยเรายาทา
คือยังไหวครับ ทำทำเป็นเมินทำเป็นเมิน
ทำเป็นเหมือน หน้าตาสมาชิกแต่ละคนอิดโรย
เราไม่สามารถดูได้เลยใช่ปะ
น้องไม่เป็นรุ่นไอ้นี่น่ะ
ไม่ใช่สี่กโปรสาม
อ๋อ
ถือเถอะ ถือเถอะ เฮียบอกอยู่ว่าเขาถือเงินเออ
ตอนนี้ทุ่มห้าสิบแปดครับ กำลังจะสองทุ่มแล้ว
โอ้ยนี่ก็ถ่ายเนี่ยมีสคริปต์นิดนึงดิถ่ายกันนิดนึงว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกัน
เรา นี่มันเป็น signature ของรายการใช่
Signature ของเราคืนนี้
คืออะไรครับ
สักกลินดาวร้าย
ดูหน้าแม่งดูหน้าแม่มัน
ชั่วมาก
กับป๊อปกับป๊อปคีปี้
เฮ้ย
เราอยู่รวมกันเนี่ยเราจะไปหลั่นล้ากัน
ใช่เหรอ ตอนนี้เรากินก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไหนดี
ที่ไหนขายมีเราที่นั่นแหละ
ขายอะไร
โอเค ผมว่าเราน่าจะจบกันไปเท่านี้ด้วยกันนะครับ
ขายอะไร
อย่าไปสนใจมันมากเลย
ที่ไหนขายขายอะไร
เราอยู่ไหนคะ
เราอยู่ที่ถนนคนเดิน ของเวียงจันทน์ครับ บรรยากาศสายไปหน่อย เหมือนจะปิด
สายไปหน่อยแล้วดึกแล้ว
เหมือนจะปิดแล้ว ลองดูบรรยากาศรอบๆสิครับ ที่จริงผมว่าก็คล้ายๆ
สองหมื่นห้าพัน
คล้ายๆสะพานสะพานพุทธบ้านเรา อะไรประมาณนี้
ร้าย
แต่ที่สำคัญครับ
นี่ไงที่เจ๊จะดูอะไรนะที่สายชาร์จ
ที่สำคัญครับ อากาศตอนนี้อากาศดีมาก คือลมลมดี แล้วเย็นสบายจริงๆ คือน่าจะนอนสบาย เดี๋ยวเรามาเดินชมที่เนี่ยนิดหน่อยแล้วเราก็กลับไปพักผ่อนกันที่ที่พักแหละครับ เพื่อพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวออกเดินทางไปที่วังเวียง
นี่นะจริงๆไม่ต้องไปหารองเท้าที่ ที่กรุงเทพให้เมื่อยเลย
เท่าไหร่ เช้านี้เราไปไหนครับ
ไปไหนนะวังเวียง
ตอนนี้กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไป ไปไหนนะ ประตู
ไปประตูชัย แล้วก็ไปวัดอะไรนะสีทองทอง
หอหอ
ครับผมตอนนี้เรามาถึงที่เที่ยวที่แรกของเราวันนี้แล้วคือหอพระแก้วครับ ซึ่งเข้ามาข้างในที่จริงคนลาวเสียค่าเข้า สองพัน ส่วนคนต่างชาติเสียค่าเข้า ห้าพัน ครับ ลองดูครับ เพราะเราไม่เสียค่าเข้า
อ๋อไม่ได้เสียค่าเข้า
เพราะมันปิดอยู่ครับ เราก็คง ไปที่อื่นต่อเลย ครับผมหลังจากที่ วัดล่าสุดที่เราไปเขาปิดปรับปรุงไปตอนนี้เรามาวัดถัดไปคือวัดสะเกตครับผม
วัดศรีสะเกษ
วัด เนี่ยครับ วันเนี้ย หรือจะเรียกอย่างว่าพิพิธภัณฑ์สะเกตก็ได้นะครับ ค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ
ห้าพันกีบปะจำไม่ได้แล้วอะอยู่ข้างใน ห้าพัน
ประมาณยี่สิบกว่าบาทครับ ถ้าจำไม่ผิด
เออตีแล้วว่ายี่สิบสองบาท
ข้างในก็เป็นประมาณนี้ ใช่ เหมือนคนต่างชาติมาวัดพระแก้วเลย นี่ซื้อ ticket ทางนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูชัยครับ ที่ที่ใครก็ต้องมา อืม เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง ที่ต้องมาครับ ลองเดินเข้าไปชมข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ครับเราอยู่ที่นี่ครับ มา พิพิธภัณฑ์วัดธาตุทอง เราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่า
ไม่บ้านอ่ะ
มอไซค์
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันครับ
ไปวังเวียง ไปวังเวียง
แต่เราได้โดนตบปั๊บไปแล้วครับ
แต่ดู จังหวะดีนะเนี่ยมันได้จังหวะดีเนี่ย
อ๋อ
เรากำลังจะไปวงเวียงค่ะที่พักของเราสองคืนที่วังเวียงคือจำปาลาวิลล่า
ครับผม
ไม่ใช่วิลล่าสิเราเรานอนแค่บังกะโล
ถือได้ไหมโอเค
ทำไมเราไม่นอนวิลล่า
เพราะเราไม่มีตังค์
อะไรวะไม่บอก
แต่ไฮไลท์ของทริปคือการไปขึ้นบอลลูนที่วังเวียง
นั่งรถด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เราจะไปดูกัน เราจะโชว์ไฮไลท์
พรุ่งนี้ใช่คือ
เราจะทำไฮไลท์ยิ่งกว่านี้คือ
อ้วก
บนบอลลูนว่ะ
คลิปนี้มีไฮไลท์อันเดียวคือขึ้นบอลลูน
อ้วกบนบอลลูน
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละแค่มาใช้ชีวิตอยู่บนรถ
ลองแม่น้ำซอง
เดี๋ยวเจอกันที่วังเวียงนะคะ
แม่น้ำซอง
ต้องถ่ายให้ดู
ล่องแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำซอง
แม่น้ำซอง ล่อง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อะไรนะจำปาลาวค่ะ
คุณถ่ายอะไรกัน
บอลลูน
งับ ตอนนี้เข้าที่พักมาแล้วครับจำปาลาว เดินทางมาทรหดเหมือนกัน
ไส้ไหลมารวมกันเลย
ใช่ นี่คือที่พักเราตรงนี้
นู่นนู่น
นู่นไงอยู่ข้างบน อ่านู้นเช็คอินข้างบน ตอนนี้ก็เข้ามาเช็คอินห้าโมงเย็นพอดีครับ เราออกจากที่เวียงจันทร์ประมาณ บ่ายโมง ขับรถมาประมาณร้อยโล ร้อยกว่าโลได้ ทางมันไม่ดีครับ ก็เลยถึงใช้เวลานานหน่อย ตอนนี้เช็คอินเก็บของเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ กินแหละครับ ลองไปชมบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่า เหมือนต่อข้าวสารครับ เดี๋ยว ผมขอไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที คืนนี้เรามาเคาน์ดาวน์กันที่นี่ ขึ้นปีใหม่ สองพันสิบหก ครับ
Preview.